สวัสดีทุกท่านครับ บู๊ วีริชนะครับ วันนี้เดินทางไปเช่าพระนะครับ ชลบุรีนะฮะชลบุรีก็มีพระอยู่ต้องบอกว่าส่งมาให้เนี่ยประมาณสัก สามสิบ กว่าองค์นะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยมีคุยราคากันไว้แล้วประมาณสัก ห้า องค์นะครับ เดี๋ยวส่วนที่เหลือเนี่ยเราไปดูที่หน้างานกันอีกทีนะครับ ว่าพระเนี่ยจะมีความสวยงามขนาดไหนแล้วก็ มีรุ่นไหนบ้างราคาเท่าไหร่นะครับ เราจะต่อรองแล้วก็ จบกันมาได้สักกี่องค์นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะฮะส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับ มีพระเครื่องหลวงปู่หมุนนะครับ เรายินดีรับเช่านะครับ สามารถที่จะส่งมาได้นะครับทางไลน์นะครับ ส่งมาได้เลยนะครับ ผมพร้อมและรอจะไปพบคุณอยู่แล้วนะครับ
ก็วันนี้นะครับ ได้มาทั้งหมดสี่องค์นะครับจากที่นัดไปดูเนี่ยพระเนี่ยต้องบอกว่าประมาณยี่สิบกว่าองค์นะฮะแล้ว เราก็เดินทางไปนะครับก็ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับชานชานเมืองกรุงเทพนะครับก็ ผมเองเนี่ยไปรอเขาอยู่หลายชั่วโมงนะครับเนื่องจาก ผู้ปล่อยเนี่ยมีธุระนิดหน่อยนะครับก็เลยใช้เวลานานนิดนึงนะครับ ผมเองก็รอต้องบอกว่าประมาณครึ่งวันเลยนะฮะไปถึงที่หมายเรียกว่าก่อนเวลาเยอะมากเลยนะฮะก็ ก่อนจะไปเนี่ยผมเองเนี่ยมีเรียกว่าปิดจบไปบ้างแล้วนะครับบางส่วนก็นี่ฮะ เป็นพระที่เราได้มาวันนี้นะครับก็เพิ่งจะกลับมาถึงเดี๋ยวนี้เองเลยนะครับวันนี้ก็เรียกว่าให้ได้ชมนะครับอีกหนึ่งส่วนแล้วก็เรียกว่าอีกหนึ่งงานนะครับที่แต่ละวันแต่ละวันเนี่ยผมเองเนี่ยก็มีเข้ามาบ้างนะครับต้องต้องบอกอย่างนี้ว่าได้ของมาเกือบจะทุกวันนะครับจะบอกว่าทุกวันก็ว่าได้เลยนะครับแต่ว่า หลายๆครั้งที่ผมหยุดทำคลิปไปเนี่ยเพราะว่าบางทีเนี่ยได้พระมาต้องบอกว่าอาจจะเป็นพระที่หย่อนสวยหน่อยนะฮะเราก็เลยไม่ได้ทำคลิปไว้นะครับก็อยากจะให้ได้ชมพระที่สวยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาศึกษาใหม่หรือที่เก็บเนี่ยผมเองเนี่ยอยากจะเรียกว่าแนะนำให้เก็บพระสวยๆไปหรือว่าท่านใดที่ต้องการแค่เอาไว้บูชานะครับเอาพุทธคุณหลวงปู่หมุน เราอาจจะไม่ต้องเก็บพระสวยผมเองก็มีนะครับก็คือหมายความว่า อย่างพระสวยๆเนี่ยโอเคแบบนี้เนี่ยสวยๆเนี่ยสภาพแชมป์ๆเนี่ยพร้อมกล่องแดงเดิมๆผิวไฟเดิมๆแบบเนี้ยอาจจะหลายหมื่นหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นพระที่เรียกว่าหย่อนสวยหน่อยนะครับก็ราคาจะถูกไปด้วยแล้วเมื่อสักครู่ผมกลับมาต้องบอกว่าเห็นอยู่หนึ่งคอมเมนต์นะว่า อยากจะให้เรียกว่า สอนนะครับผมเองต้องบอกอย่างนี้นะว่า แนะนำในการดูแล้วกันนะครับวิธีการดูในส่วนของผมนะครับก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้นะครับอย่าให้ถึงขั้นสอนเลยนะครับก็เรียกว่าแนะนำในส่วนที่เรียกว่าผมพอมีประสบการณ์นะครับเพื่อนๆคิดว่าเป็นประโยชน์ก็ นำไปเรียกว่านำไปใช้กันได้นะครับวันนี้เนี่ยผมได้มนต์พระกาฬมาสามองค์นะครับนี่แดงแบบแดงจัดแดงเดิมเลยนะฮะ ผิวไฟโซนนิยมเลยนะครับต้องบอกว่าแหมเก็บดีจริงๆนะฮะก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าเมื่อต้นคลิปว่าผมเองเนี่ยเรียกว่ามีปิดจบไว้บ้างแล้วนะครับกันเผื่อไว้ก่อนนะครับเพราะว่าพระหลายๆองค์ที่ผมไปดูมาวันนี้เนี่ย เขาถ่ายรูปมาชัดนะครับ แล้วหลายๆองค์เนี่ยต้องบอกว่าเป็นพระที่สวยนะฮะ แล้วก็ราคาเนี่ยหลายๆองค์เนี่ยยังยังเรียกว่ายังจบกันไม่ได้นะฮะ ผมก็เลยขอไปดูองค์จริง ซึ่งจริงๆเนี่ยชุดนี้เนี่ย จบเนี่ยก็อาจจะนัดกันคนละครึ่งทาง หรือว่าเป็นจัดส่งในวิธีการอื่นก็ได้นะฮะ แต่ว่าผมเองเนี่ยอยากจะดูในพระรุ่นอื่นๆด้วยนะฮะ ปรากฏว่า หลายๆองค์ก็เป็นพระหลักนะครับ บางองค์ก็เป็นพระระดับกลางๆ แต่ว่าด้วยสภาพที่สวยแล้วก็ราคาอาจจะเรียกว่าณวันนี้เนี่ยผมยังไม่ไหวก็เลยต้องยอมก่อนนะฮะ ก็ฝากไว้ก่อนนะฮะ อ่ะนี่อีกหนึ่งองค์นะฮะ ทองแบบนี้เนี่ยทองเปอร์เซ็นต์ดีนะครับ ผมก็เลี่ยมอยู่เป็นประจำอยู่เหมือนกันนะครับ เก้าสิบ เก้าสิบสาม เก้าสิบหก เนี่ย เพราะว่า จะใช้งานจะใช้ทองแบบทองแท่งมาทำนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเข้าไปย้อนดูในคลิปเก่าผมที่ว่าใส่ทองหนาๆ อยู่ประมาณสัก สาม สี่ ห้า องค์เนี่ยตรงนั้นน่ะ อันเนี้ยทองดีเลยนะครับ ก็เรียกว่าหมื่นกว่ามีแน่ๆนะฮะ เราต้องดูทองให้ได้ด้วยนะครับ อ่า นี่ครับดวงสวยเนียนกริบเลยนะครับ นี่ก็ได้มาอีกหนึ่งองค์เนี่ย ใครชอบสวยๆเนี่ย ก็ต้องบอกว่าไม่ควรไม่ควรพลาดเลยนะฮะ ไม่ควรพลาด เดี๋ยววันนี้ผมได้พระที่เรียกว่าหลายๆคนคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับ เหรียญมนต์พระกาฬใครคิดร้ายสะท้อนกลับนะครับ แล้วก็ เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมนะครับ ทุกเนื้อนะครับ วันนี้ได้มาสวยๆ แล้วผมจะเรียกว่าเดี๋ยวแกะซีลให้ดูเลยว่าพระที่สวยๆ จุดดูมีตรงไหนอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมแป๊บหนึ่งนะฮะ นี่ พร้อมกันเลยนะฮะ พร้อมกันเลย ตัดดูพร้อมกันทีเดียวไปเลยนะฮะ ผมเองก็เรียกว่าเช็คมาเบื้องต้นแล้วนะครับ แล้วก็ แกะให้ได้ชมกันก่อนนะฮะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยผมเองเนี่ยเคยเรียกว่าทำเป็นคลิปมาให้เรียกได้ชมกันอยู่แล้วนะครับ อย่างต่อเนื่องนะครับ ในหลายๆรุ่นนะครับ เผื่อท่านใดที่อาจจะยังไม่ได้เข้าไปติดตามหรือว่าไปกดย้อนดูนะครับ ในคลิปในส่วนที่ผมทำไว้ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวลองดูในคลิปนี้ไปก่อนนะครับ เบื้องต้นนี่นะฮะ เบื้องต้นต้องบอกว่าเหรียญมนต์พระกาฬเนี่ย จุดสังเกตดูเนี่ย ถ้าสมมุติเราเจอเหรียญที่เรียกว่าเขามีขอบตัดมานะฮะ แบบนี้นะครับ คือหมายความว่าไม่ได้เลี่ยมมา เราก็สามารถที่จะจดจำไว้ได้นะฮะ เนี่ยขอบตัด เนี่ยฮะ เนี่ยครับ คือตัดเนี่ย มีอยู่หลายๆครั้งนะครับ ที่ช่วงต้องบอกว่า เป็นปีแล้วกันนะครับ ก่อนหน้านี้นานมาแล้วเนี่ย หลายๆคนนะฮะ รวมถึงผมเองเนี่ยก็เคยเอาเนื้อทองแดงเนี่ยนะฮะ มาดูนะฮะ หลายๆเหรียญ ปรากฏว่าตัวตัด เอ๊ะ ทำไมไม่เหมือนกันนะฮะ แต่บางองค์นะครับ เป็นตัวตัดเดียวกับเนื้อนวะเลยนะฮะ ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งจะเล่นกันเรียกว่าตัวตัดนวะเหมือนกันนะฮะ ก็คือจะเล่นกันให้แพงว่างั้นเถอะนะฮะ ซึ่งต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า สุดท้ายเนี่ยเราก็ดูที่สภาพความสวยนะฮะ เนี่ยดูครับ ขอบเนี่ยเขาก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับนี่ไม่ใช่ตัดขาดไปในทีเดียวเลยนะครับ เพราะเครื่องหลวงปู่หมุนเนี่ยเขาจะมีเรียกว่าตัดไปแล้วเป็นเหมือนกับ ขยื่นแล้วก็เป็นกากๆอยู่ด้านขอบเนี่ยฮะขวามือนะฮะนี่อ่า อันนี้คือส่วนหนึ่งนะฮะ แล้วก็ในหลายๆจุดนะครับนี่ เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมฮะนี่ นี่ เห็นไหมฮะ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งจุดนะที่เราเรียกว่าเอาไว้ดูได้เหมือนกันนะเนี่ยฮะรอยจิกตรงบริเวณหูห่วงเนี่ยฮะ นี่ครับ ด้านบนนะ แล้วจริงๆเนี่ยเราก็ต้องดูในหลายๆจุดนะฮะไม่ใช่ดูจุดใดจุดหนึ่งนะเราก็อ่าบริเวณหน้าบริเวณตานะครับของเอ่อเหรียญเนี่ยดูนะฮะหลวงปู่นะครับบริเวณ เนี่ยครับเราก็ต้องจดจำให้ได้สุดท้ายเนี่ยผมพยายามจะบอกเพื่อนๆว่างี้ เราจะต้องมีเหรียญจริงนะครับมีเหรียญจริงไว้เป็นองค์ครูสักองค์หนึ่งนะฮะว่า เอาไว้ดูนะครับสุดท้ายเนี่ยบางทีเราชี้จุดไปเนี่ย คุณไปเจอเนี่ย ถ้าไม่ได้เคยส่องจากเหรียญจริงมาก่อนเนี่ยผมบอกได้เลยนะโอกาสผิดพลาดสูงนะฮะ เซียนที่เขาโดนโดนกันเนี่ยดูดูกระแสเหรียญนะฮะผิวเหรียญกระแสเหรียญนะนี่ เห็นไหมฮะ คือต้องบอกอย่างนี้นะว่า ถ้าเรามีเหรียญจริงไว้ดูเนี่ย เราจะจดจำได้ง่ายกว่านะฮะเพราะว่าตัวเราเองเนี่ยก็จะส่องทั่วทั้งเหรียญนะครับในในการศึกษาของแต่ละคนเนี่ยผมบอกได้เลยว่าไม่เหมือนกันนะฮะก็อยู่ที่ว่าเทคนิคใครเทคนิคใครนะครับเพียงแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยดูดูด้านหลังนะนี่นี่นี่ นี่ฮะ รูหูห่วงในการเจาะอะไรต่างๆเนี่ยเราก็จดจำไว้ได้นะฮะเนี่ย คอเขาจะไม่ยาวนะสังเกตดูนะฮะคอจะไม่ยาวนะจะเป็นคอเหรียญแบบนี้นะหลายๆคนนะส่งมาให้ผมบางทีเห็นคอยาวปุ๊บผมก็ไม่ได้อ่านไม่ได้ตอบคือยังไงก็อ่านเปิดอ่านอยู่แล้วแต่ไม่ได้ตอบเนี่ยนะฮะแล้วก็เนี่ยบริเวณเส้นพื้นผิวตรง ตรงพื้นผิวเหรียญตรงเนี้ยเราก็ดูได้นะฮะ เขาจะคมๆหน่อยนี่ นี่ครับ เนี่ย ลักษณะของพื้นผิวเหรียญก็จะเป็นแบบนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนตำหนิอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยเส้น เนี่ยฮะ เนี่ยครับเส้นเส้นแบบเนี้ย เราก็ต้องดูหลายๆจุดประกอบกันนะเนี่ยอ่ะหนุมานอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมฮะเห็นเห็นบริเวณพื้นเหรียญไหมฮะเนี่ย เขาเรียกว่ากระแส ของพื้นเหรียญเนี่ยก็จะต้องมีกระแสเหรียญเนี่ยแล้วก็ ตรงนี้อย่างที่บอกไปนะฮะถ้าเราเจอเหรียญที่ไม่ได้เลี่ยมมาเนี่ยก็เป็นหนึ่งจุดพิจารณาได้นะหูห่วงขอบตัดอะไรพวกนี้เราก็เรียกว่าต้องศึกษาแล้วก็จดจำในหลายๆมุมนะครับวันนี้เพื่อนๆผมเชื่อได้เลยว่า ดูไปแล้วเนี่ย อาจจะจดจำได้นะครับ แต่ว่าถึงเวลาจริงเนี่ย หน้างานจริงเนี่ยเวลาซื้อเนี่ยอันนี้สำคัญนะ อ่า จะไปตกม้าตรงที่ว่าความโลภนะครับ ต้องบอกว่าเฮ้ยจุดตำหนิมีเหมือนกันเดะเลยนะครับ ตามที่ผมเรียกว่าแนะนำอะไรไปอย่างเงี้ย ก็ต้องบอกว่า คือเราต้องมีพื้นฐานก่อนนะครับ ไม่ใช่อยู่ๆเขาชี้จุดนี้มา คือของลอกเลียนแบบเขาก็มีมีในจุดตรงนี้เหมือนกันนะฮะ ต้องบอกอย่างนี้อ่าเนี่ยอย่างเงี้ย โค้ดต่อคุณก็ต้องส่องดูให้เรียกว่า ให้ละเอียดหน่อยนะฮะ ต่อกระหล่อเนี่ยความคมชัดมันจะแตกต่างกันนะครับนี่ เนี่ยครับ นี่ วันนี้ก็เรียกว่าเอาเป็นหนึ่งรุ่นคร่าวๆก่อนนะฮะ ขอบตัดนี่สำคัญนะเนี่ยจบๆเลยนะฮะ เนี่ย ผมอาจจะเรียกว่าโฟกัสไม่เข้าไม่อะไรแต่ว่าเนี่ย ขอบตัดเนี่ยผมโฟกัสเข้าก็เพื่อนๆเอาไว้ดูกันได้เลยนะเนี่ย เทียบดูกันได้นะครับ แคปดูกันได้นะฮะนี่ อ่า ถ้าขอบแบบนี้ก็โอเคนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญที่เขาเลี่ยมมาแล้วล่ะ อ่า ก็เหมือนเดิมครับ อย่างที่ผมบอกเนี่ย อย่างที่เขาเลี่ยมมาแล้วโชว์ห่วงเนี่ย เราก็ดูในหลายๆจุดนะพื้นเหรียญเนี่ยเขาก็จะเป็นกระแสเป็น เป็นลักษณะของเหรียญอย่างที่บอกไปครับ สุดท้ายคุณต้องมีเหรียญแท้ไว้ดูสักเหรียญนึงดูดูในโค้ดนะฮะ เห็นไหมฮะ เพื่อนๆดูในโค้ดนะ ลักษณะการตอกเนี่ย เนี่ยดูนะฮะ ในร่องของโค้ดเนี่ยเขาก็จะมีเหมือน เป็นลักษณะของการตอก ถ้าหล่อเนี่ยมันจะดูแบบ จะดูแบบไม่มีอะไรในในโค้ดเลย จะไม่มีเส้นเสี้ยน จะไม่มีแบบลักษณะของร่องรอยในการตอกเลยนะฮะ อันนี้สำคัญนะ ถ้าเรามีเหรียญจริงไว้ดูเนี่ย มันจะง่ายนะฮะ นี่ เนี่ย อย่างดูผ่านจอนี่เราก็สามารถที่จะพิจารณาแล้วก็จดจำไว้ได้ในบางส่วนนะครับ อ่ะ อย่างนี้นะครับ เรียกว่าสวยๆนะครับ เดิมๆเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะต้องรีบซีนะครับ สำหรับองค์นี้นะ แหมดูฮะ แดงขนาดไหนนะฮะ ชุดนี้สวยเดิมหน้าและหลังเลยเรียกแชมป์ได้เลยนะฮะ ไม่อายไม่เขินเลยนะครับ ต้องบอกแบบนี้นะ พระเนี่ย อย่างที่ผมบอกไปหลายๆครั้งเนี่ย นิดเดียวเนี่ยผมก็จะต้องบอกแล้วนะว่าเออนี้มันมันติดนิดนึงนะ ยังไม่ได้นะ ยังอย่างนั้นอย่างนี้นะ ผมเองจะบอกนะ แต่ถ้าเกิดว่าพระองค์ไหนสวยเนี่ยแหม พูดกันได้เต็มปากเลยนะครับ ไม่มีเคอะไม่มีเขินเลยนะนี่ฮะ ดูฮะ หลายๆจุดนะฮะ ต้องบอกว่าเนี่ยครับ ลักษณะของตัวหนังสือนะครับ นี่ครับ ลองเริงก็จะคมชัดนะครับ เม็ดในตาตอนนี้เนี่ยหลายๆ ต้องบอกว่าหลายๆรุ่นนะครับ ก็ลอกเลียนแบบเนี่ยก็ทำมาได้ค่อนข้างที่จะ ใกล้เคียงนะ ก็มี มีหลายรุ่นนะ ผมเองก็ต้องบอกว่า ต้องระวังนะ เวลาเช่าหาเนี่ย ถ้าไม่จำเป็นอย่าไปเสี่ยง อย่าไปวัดดวง อย่าไปอะไรเลยครับนะฮะ เช่าแบบมีประกันนะครับ เนื้อหามวลสารเนี่ยก็จะต้องประมาณนี้เลยนะ คุณเบื้องต้นเนี่ยรูปทรงก่อนนะครับ พิมพ์ทรงก่อนนะครับ อักขระเลขยันต์ตัวหนังสืออะไรต่างๆนะฮะ แล้วก็เนื้อหาของมวลสารเนี่ยสำคัญนะครับนี่ ดวงเศรษฐีนะครับหรือพระผงรุ่นอื่นๆนะครับหลายๆรุ่นเนี่ยเนื้อหาผงมวลสารเนี่ยการผสมเนี่ยเขาจะไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกันเอ๊ะทำไมอันนี้สีเหลืองทำไมอันนี้ออกสีขาวทำไมอันนี้ออกสี เอ่อเรียกว่าเทาๆนะครับก็แตกต่างกันออกไปนะฮะเราต้องจดจำเนื้อให้ได้ก่อนนะครับพิมพ์ก่อนนะฮะแล้วก็มาดูที่เนื้อเราเห็นภาพบ่อยๆเราจะรู้เฮ้ยเนื้อนี้มีนะเนื้อนี้แท้เลยนะฮะพิมพ์ทรงอะไรต่างๆเราต้อง ต้องต้องเรียกว่า ฝึกดูบ่อยๆนะครับเหมือนนักกีฬาเลยครับเราไม่ได้ต่างจากตรงนั้นเลยนะครับถามว่าระดับแชมป์โลกทำไมยังต้องซ้อมอยู่นะฮะซึ่งเขาเก่งอยู่แล้ว ก็ซ้อมเนี่ยครับซ้อมให้คุ้นเคยนะครับพลาดเพียงครั้งเดียวนะครับจุดบกพร่องเล็กน้อยของเราเนี่ย ทำให้เราเสียเงินได้เลยนะครับ ผมเองก็เคยนะครับเดี๋ยวไว้ว่างๆค่อยมาเล่าให้ฟังวันนี้ดึกแล้ว ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมยังไงก็ท่านที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe กดทุกอย่างนะครับที่คุณจะกดได้นะฮะก็ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับดูให้จบคลิปนะครับ แต่ละคลิปที่ผมทำเนี่ยอาจจะไม่ได้ตัดต่อแต่ว่าทำด้วยความตั้งใจเลยนะครับอย่างวันนี้ดึกแล้วเนี่ย ผมเข้ามาดูในส่วนของคลิปเมื่อวานก็มีเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาดูกันเรียกว่าโดยเฉลี่ยเนี่ยเอาว่า สองสามร้อย ผมก็ถือว่า อ่ะอย่างน้อยๆเป็นประโยชน์บ้างนะครับไม่มากก็น้อยถามว่าไม่ได้เช่าหาไม่ได้อะไรกันก็เรียกว่าเอาไว้เป็นความรู้เบื้องต้นในระดับหนึ่งก่อนนะครับ ใครที่มองหาพระเครื่องหลวงปู่หมุนนะครับผมเองเนี่ยมีหลายรุ่นหลายแบบให้ได้เลือกชมนะครับจะมาแบ่งจากผมไปก็ได้หรือว่าใครมีเนี่ยอยากปล่อยส่งมาได้เลยนะครับผมยินดีรับเช่าสวยผมซื้อให้ตามสภาพความสวยนะครับวันนี้ขอบคุณครับสำหรับการติดตามชม ขอบคุณครับสวัสดีครับ